กลับมาสู่รายการเกมกำแพงซ่านะครับเหลือเชื่อจริงๆทีมสีแดงมาเฉือนเอากำแพงสุดท้ายนะครับเป็นแชมป์คว้าแชมป์ไปแล้ว
Double แชมป์
นะฮะแต่ในรอบนี้กับกำแพงโบนัส
ครับผม
ถ้าทีมสีแดงสามารถผ่านไปได้นี่นะครับทีมของคุณครับรับเงินรางวัลเพิ่มไปอีก หนึ่งหมื่น จากเนเจอร์เกฟ โอ้โห
ผมบอกแค่นี้ว่ามันไม่มีอะไรเกินความสามารถของทีมสีแดงไปได้ครับผม
อย่าลืมนะครับกำแพงโบนัสของเรานอกจากความสามัคคีในทีมแล้วเนี่ย
ครับผม
เราต้องใช้สติปัญญาปฏิทานไหวพริบของพวกคุณช่วยกันนะ
โอ้โห
ผ่านไปให้ได้นะครับอย่าให้ตกน้ำแม้แต่คนเดียว
ไม่ใช่ปัญหา
พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญที่ Play Area
มา มา สลับที่สลับที่เดี๋ยวเดี๋ยวป๋าอยู่กลาง
โดย อ่ะโดยกำแพงโบนัสของเราในวันนี้นะครับเป็นกำแพงคำสั่งต้องเชื่อตามกำแพง
ครับผม ครับผมเขามีแต่อาหารตามสั่งนี่กำแพงสั่ง
นะฮะ
อะไรวะ
ถ้าผ่านไปได้หนึ่งหมื่นเป็นของคุณนะครับถ้าพร้อมแล้ว กำแพงซ่า
ผู้ชาย
กระโดด
ผู้ชาย
เฮ้ยไหนผู้ชายอ่ะ
สองนะ อันนี้ผู้ชายข้างล่างผู้ชายเฮ้ย
กำแพงนี้มีโจทย์อยู่ว่าจงเข้าช่องผู้ชายครับซึ่งจริงๆแล้วช่องผู้ชายมีสองช่องแต่คนมีสามคนก็ต้องมีใครสักคนเบียดกันเข้าหนึ่งช่องครับแต่ดันแยกกันเข้าแบบนี้แม่ มันก็ผิดนะสิครับโดนชนเต็มๆร่วงลงน้ำไปแม่เดี๋ยวนี้แยกไม่ออกเลยครับว่าคนไหนผู้หญิงคนไหนผู้ชายโลกเรามันเปลี่ยนไปแล้วนะเนี่ยตัวเอง
สรุปแล้วนะครับทีมสีแดงนะครับ
ครับผม
ร่วงนะครับไม่สามารถคว้าโบนัสเพิ่มจากเนเจอร์กิฟต์นะครับ
โอ้ เสียดายเสียดาย
น่าเสียดาย อ่าวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองทีมนะครับที่มาร่วมซ่ากับเรานะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับความสนุกสนานที่มีมาตั้งแต่ต้นรายการนะครับเนเจอร์กิ
เดี๋ยวจะกิฟโอ้โหกินเนี่ย
ฟต์
เดี๋ยวจะกิฟ
รวมถึงคุณผู้ชมทางบ้านใครที่ชมรายการและอยากจะมาซ่ากับเราแบบนี้นะครับสมัครเข้ามาร่วมเล่นเกมได้ครับทาง
คนดี
ดับเบิลยู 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 ดอท HoleInTheWallThailand ดอท คอม
ครับ
หรือว่าเข้ามาติดตามความเคลื่อนไหวได้นะครับทางเฟซบุ๊ก
ที่ไหน
ดอท คอม สแลช โฮลอินเดอะวอลไทยแลนด์วันนี้เวลาซ่าของพวกเราหมดลงแล้วครับกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ
ครับ เมื่อแล้ว กับ เกมกับแพนซ่าครับ ขอบคุณครับ
กำแพงซ่าตอนต่อไปจัดเต็มกับต๊อกสุปกรณ์และธงทองพร้อมกำแพงสุดซ่าโหดแต่ฮาโอ้โหนี่เขาให้เล่นปีนกันเลยเหรอเนี่ย จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเจอกันครับ